อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเยโฮวาห์พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดองค์พระเยซูคริสต์เจ้าค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆทุกๆคนสำหรับในเช้าวันนี้ที่พวกเราทุกคนได้เข้ามาพร้อมใจกันที่จะนั่งลงและสงบจิตสงบใจฟังคำตรัสขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่พระองค์จะทรงตรัสกับพวกเราในวันต่อวันในเวลาเช้าของทุกๆวัน และ ฟังในข้อพระคำที่พระองค์ได้ทรงบัญญัติไว้ขอให้พวกเราทุกคนที่จะตั้งใจฟังนะคะก่อนที่เราจะ ฟังขอให้พวกเราทุกคนได้คุกเข่าลงสารภาพความผิดบาปที่พวกเราทุกคนได้ทำบาปต่อพระองค์ทั้งต่อหน้าและลับหลังรู้ก็ดีไม่รู้ก็ดีเจตนาก็ดีหาเจตนาไม่ก็ดีขอพระองค์ทรงเมตตายกโทษความผิดบาปประทานความอิ่มใจให้กับลูกทุกคนที่ได้ทำผิดต่อพระองค์และผู้อื่นด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า พี่น้องคะในเช้าวันนี้วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม พระองค์ทรงตรัสว่าเราเป็นพระเจ้าผู้ใส่ใจในทุกรายละเอียดและเต็มล้นด้วยความไพบูลย์เมื่อเจ้าวางใจในเราให้เราดูแลชีวิตของเจ้าในทุกๆด้านเจ้าก็จะต้องประหลาดใจ ในเมื่อพบว่าเราตอบคำอธิษฐานวิงวอนของเจ้าอย่างครบถ้วน ลูกเอ๋ยเรายินดีเมื่อได้ยินคำอธิษฐานของเจ้าดังนั้นจงทูลเราในทุกเรื่องยิ่งเจ้าอธิษฐานมากเท่าใดเจ้าก็จะได้รับคำตอบมากเท่านั้นยิ่งไปกว่านั้นความเชื่อของเจ้าก็จะเข้มแข็งขึ้นเมื่อเจ้าเห็นว่าเราตอบคำอธิษฐานแต่ละอย่างของเจ้าอย่างละเอียดละออและแม่นยำเพียงใด เพราะเราได้ เพราะเราไร้ขีดจำกัดในทุกๆทางเจ้าจึงไม่ต้องกลัวเลยว่าเจ้าอาจกำลังขอมากเกินกำลังของเรา ลูกเอ๋ยเราคือความอุดมสมบูรณ์จงเข้ามาหาเราด้วยใจยินดีและมีความหวังที่จะได้รับทุกสิ่งทั้งสิ้น ที่เจ้าต้องการและบางครั้งก็มากเกินกว่าที่เจ้าต้องการเสียอีกเรายินดีที่จะเทพรลงมาสู่บรรดาลูกๆที่รักของเราจงมาหาเราเรา ด้วยมือและใจที่เปิดออกและพร้อมที่จะรับทุกสิ่งที่เราเตรียมไว้ให้แก่เจ้าเถิด อาเมนสดุดีบทที่สามสิบหกข้อเจ็ดถึงข้อเก้าโอ้ข้าแต่พระเจ้าความเมตตาของพระองค์ประเสริฐสักเท่าใดบุตรทั้งหลายของมนุษย์เข้าลี้ภัยอยู่ใต้ร่มปีกของพระองค์เขาอิ่มด้วยความอุดมสมบูรณ์แห่งพระนิเวศของพระองค์และพระองค์จะประทานให้เขาดื่มจากแม่น้ำแห่งความสุขเกษมของพระองค์เพราะธารน้ำพุแห่งชีวิตอยู่กับพระองค์เราจะเห็นความสว่างโดยสว่างของพระองค์ สดุดีบทที่หนึ่งร้อยสามสิบสองข้อสิบห้าเราจะอำนวยพร อย่างมากมายแก่เสบียงของเมืองนี้เราจะให้คนจนของเมืองนี้อิ่มด้วยขนมปัง ยอห์นบทที่หกข้อสิบสอง สิบสามเมื่อเขาทั้งหลายกินอิ่มแล้วพระองค์ตรัสกับเหล่าสาวกของพระองค์ว่าจงเก็บเศษขนม ที่เหลือไว้เพื่อไม่ให้มี ให้มีสิ่งใดเสียไปเขาจึงเก็บเศษขนมข้าวบาเล่ ห้าก้อนซึ่งเหลือจากที่คนทั้งหลายได้กินแล้วนั้นใส่กระบุงได้สิบสองกระบุงเต็ม อาเมนพระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ได้ทรงเมตตารักและห่วงใยลูกทุกคนไม่ว่าจะเรื่องอาหารการกินหรือสิ่งใดก็ตามที่พวกเราจะทูลขอพระองค์ได้ทรงตรัสว่าลูกเอ๋ยเราคือความอุดมสมบูรณ์จงเข้ามาหาเราด้วยใจยินดีและมีความหวังที่จะได้รับทุกสิ่งที่พวกเราต้องการและบางครั้งก็มากกว่าพวกเราต้องการเสียอีกพระองค์ทรงยินดีที่จะเทพรลงมาสู่พวกเราอย่างมากมายและเปิดใจออก ที่ ให้เราพร้อมที่จะรับทุกสิ่ง ที่พระองค์ได้ทรงให้แก่เราลูกๆทุกคนซาบซึ้งในพระคุณของพระองค์พระโลหิตของพระองค์ ขออภัยค่ะพระโลหิตของพระเยซูไหลพระองค์ทนทุกข์อับอายในที่สุดพระองค์ต้องตายก็เพื่อล้างบาปของลูกที่กางเขนที่กางเขนลูกได้เห็นความสว่างและความหนักใจอันยิ่งใหญ่ได้หลุดหายเพราะลูกดูกางเขนจึงได้เห็นกระจ่างเดี๋ยวนี้ลูกจึงมีความสุขสบายพระเยซูถูกตรึงที่กางเขนรับบาปรับเวรแทนลูกพระองค์สำแดงความรักเมตตา ความรักใดไม่เปรียบปานพระองค์ทนทุกข์มากมายเหลือคิดตัวลูกเป็นหนี้พระคริสต์ลูกขอถวายทั้งกายและจิตไว้ใต้พระบาทพระคริสต์อาเมนพระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงมี ความเมตตาต่อลูกทุกคนตลอดมาพี่น้องคะ สำหรับ เวลานี้ให้พวกเราทุกคนที่จะหันมา ร่วมใจกันขออธิษฐาน ต่อพระองค์ที่จะให้พระองค์นั้นได้ทรงปกป้องคุ้มครองทุกประเทศทั่วโลกให้พ้นจากภัยพิบัติต่างๆด้วยกันนะคะข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าพระบิดาเจ้าข้าขอพระองค์ทรงเมตตาปกป้องคุ้มครองทุกประเทศทั่วโลกให้หลุดพ้นจากภัยพิบัติต่างๆจากธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นอุทกภัยอัคคีภัย วาตภัยภัยจากธรรมชาติภัยที่เกิดจากอุบัติเหตุและอุบัติเหตุเจ็บป่วยต่างๆที่กำลังเกิดอยู่ในขณะนี้ซึ่งไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดที่จะสามารถช่วยเหลือผู้ที่ได้รับภัยพิบัตินี้ได้นอกจากพระองค์ผู้เดียวทั้งทุกประเทศที่จะรอที่พระองค์จะทรงปกป้องคุ้มครองขอพระองค์ได้โปรดเมตตาด้วยเถิด และขอพระองค์ทรงเมตตา สถิตอยู่ปกป้องคุ้มครองประเทศเกาหลีใต้ซึ่งเกิดไฟป่าขึ้นในขณะนี้ทำให้ผู้คนบาดเจ็บล้มตายบ้านเมืองเสียหายเป็นจำนวนมากขอพระองค์ได้โปรดเมตตาช่วยเหลือประเทศเกาหลีใต้ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าและขอพระองค์ทรงเมตตาที่จะ ช่วย ประชาชน ที่ติดอยู่ในประเทศอังกฤษที่ไฟได้ไหม้สนามบินขอพระองค์ทรงเมตตาเพราะว่ามีผู้ติดค้างอยู่เป็นจำนวนมาก ขอให้พระองค์ทรงเมตตาทรงทูตสวรรค์ปกป้องคุ้มครองเขาและให้เขามีเครื่องบินที่จะ บินกลับประเทศของเขาด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าพระบิดาเจ้าข้า ขอพระองค์ทรงเมตตาปกป้องคุ้มครองประเทศไทยประเทศอิสราเอลและประเทศอิสราประเทศสหรัฐที่ ได้รับภัยจากธรรมชาติจงหมดสิ้นไปที่จะไม่กลับมาเกิดขึ้นอีกพระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงฟังคำอธิษฐานตอบคำอธิษฐานของลูกทุกคนทำให้ทุกคนประสบความสำเร็จในการทูลขอต่อพระองค์พระคุณของพระองค์นั้นยิ่งใหญ่ไพศาลลูกไม่สามารถที่จะหาสิ่งใดมาชดใช้พระคุณนั้นยิ่งใหญ่ของพระองค์ได้ ลูกขอถวายชีวิตร่างกายจิตใจจิตวิญญาณและสรรพสิ่งทุกอย่างที่ลูกมีอยู่เป็นเครื่อง ถวายบูชาต่อพระองค์ขอพระองค์ทรงรับเครื่องสักการะบูชานี้และลูกขอถวายชีวิตของลูกทุกคนที่เหลืออยู่นี้เป็นผู้รับใช้ของพระองค์จนกว่าพระองค์จะเสด็จกลับมา พระองค์เจ้าข้าลูกๆทุกคนกราบขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์ได้ทรงเมตตา ต่อ ทุกคนทุกประเทศตลอดมาขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองนาซาเรตฮาเลลูยาฮาเลลูยาอาเมนขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ